MB Isuzu Deka 360 ฮะ โอ้โห สุดจัดเลยฮะลำนี้ เกือบพลาดแล้วผม โอ้รอเลยฮะ เลี้ยวเลยฮะลูกพี่ สุดยอดเลยฮะ โอ้ ไปแล้วฮะหน้ายาว โอ้ เจ้าคุณปู่ เฮ้ย สุดจัด โอ้ มาอีกคันแล้วฮะ รถเจ้าคุณปู่ หน้ายาว โดดเด่นเห็นแต่ไกลเลย หน้านี่ยื่นมาก่อนแล้วฮะ อึ๊บ ดันเนินมาป๋า รุ่นนี้รุ่นไม่มีประตู หอยยาวมาแล้วฮะ โอ้โห มุมกล้องไม่ได้ฮะ มุมกล้องผมไม่ได้เลยฮะ รอบนี้ โอ้ คันข้างหลังจะเป็นฮีโน่นะฮะ ฮีโน่500ซีรีส์500อ่ะ เดี๋ยวดูเจ้าคุณปู่ก่อน โอ้โห กว่าจะมาถึง เอา จะเลี้ยวเลยหรือเปล่าฮะ อึ๊บ คันข้างหลังน่าจะเป็น ฮีโน่500นะฮะ นี่ครับ โอ้โห หน้า แต่งหน้าหล่อมาเลยฮะ ดูดิ วิกเตอร์500โอ้ คันนี้น่าจะ344หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าแต่งมาอย่างหล่อเลยอ่ะ ฮะ รอชมหน้ายาวหน่อยฮะ จะเลี้ยวได้ไหม จะเลี้ยวยังไง โอ้ ฝั่งนี้ก็เป็น เดก้า300เอาหน้ายาวเรามาแล้ว โอ้ รถดำหล่อๆก็มีฮะ ไปแล้วฮะ โอ้ หกล้อหน้ายาว ตามไปด้วยฮีโน่วิกเตอร์500ฮะ โอ้โห คันนี้หล่อมาก กระบะโคตรสวยเลยฮะ ล้อนี่โครเมียมทุกล้อเลย โอ้หล่อจัดหล่อจัดฮะคันนี้ โอ้โห หล่อจริงๆฮะ ดูดิ หล่อทุกสดทรง มาอีกคันแล้วฮะ อันนี้เป็น ฮีโน่ หัวเขียวๆอย่างนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็น FM1J หรือเปล่าฮะ FM1J จริงๆด้วยฮะ นะครับหัวเขาไม่เหมือนใครฮะรุ่นนี้ สีเขาจะเข้มๆหน่อย อ้าวใส่มา ลูกไม่เต็มนะฮะผม โอ้ไปแล้วฮะหน้ายาว โอ้ เจ้าคุณปู่ เฮ้ย สุดจัด แรงจริงๆคันนี้10 ล้อ โอ้ อันนี้เป็น UD ฮะนิสสัน UD โอ้หัวอย่างสวยเลยอ่ะ ดูสิฮะ โอ้ UD รุ่นนี้หัวสวยมาก อ่ะเดี๋ยวมาดู360คันนี้หน่อยฮะ นะครับตีรถเปล่ากลับ ใส่อ้อยเรียบร้อยแล้วผมเห็นมันสวยผมก็เลยขอถ่ายหน่อยเถอะ โอ้โห เสียง น่าจะแรงน่าดูฮะคันนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสได้เข้ากล้องนะฮะ ใส่อ้อยมายังไม่เคยถ่ายนะรถทีมงานโชคปงลางหรือเปล่าไม่แน่ใจมาอีกคันแล้วฮะ โอ้โห มุมกล้องไม่ได้ฮะสายใบ มุมกล้องไม่ได้สายไฟบัง สายไฟบังเลนกล้อง ให้เป็นไรฮะ FXZ 360โอ้โหมาถึงเลี้ยวเลยฮะ โอ้ สุดจัดจริงๆฮะลำนี้ มาแล้วฮะ อ้าวไม่ใช่ทีมงานพรเจริญนี่ อันนี้เป็น ฮีโน่227นะฮะ นี่ครับ ใส่อ้อยท่อนมาโอ้โหเต็มกล่องเลยฮะ โอ้โหลำนี้สุดยอดเลยฮะ โอ้โหมา3คันรวดเลยฮะ นี่ฮะ เอาจอดก่อนเลยพี่จอดก่อน โอ้โห3คันเลยฮะ3คันซ้อนเลยฮะ เนี่ยครับโอ้โหมีแต่คันสวยๆเลยฮะ เอาเข้าเลยลูกพี่ เข้าเลยรถมาหรือเปล่า เอาไปแล้วฮะ3คันแล้วฮะ
เดี๋ยวบอก อ๋อ
ไปแล้วฮะ
ครับหัวหน้าเพิ่นถ่ายอยู่นอกพื้นที่โรงงานอยู่เด้
อีก2 คันฮะ
เขามายืนเอง
นี่ฮะอีโน่500ฮะน่าจะเป็น500แล้วฮะดูแล้วเพราะว่าไม่มีสติกเกอร์ฮะ
ร้านกาแฟทาง
<laughs> ผมเดี๋ยวรอชมคันต่อไปฮะ โอ้มาแล้วฮะต่อแถวกันมาเลย3คันรวด มี เดก้า360อยู่ทิ้งท้ายนะฮะ เนี่ยดันขึ้นเนินมาแล้ว คันข้างหน้าน่าจะเป็นอีหลง ฮะตามมาด้วย อีซูซุเดก้า27หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็ข้างหลัง น่าจะเป็น360นะฮะ เลี้ยวแล้วฮะ โอ้โห36คันนี้นะหล่อเลยอะ ดูฮะโอ้โห คันนี้ใส่สูงซะด้วย สุดจัดเลยฮะ ตัวแรงตัวแรง มาอีกแล้วฮะเดก้า กับฮีโน่ฮะ สองคันซ้อนมาเลยฮะ โอ้ช่วงบ่ายๆรถเริ่มเข้าเยอะแล้วฮะ รถเริ่มมาเยอะแล้ว บ่ายค่อยๆโอ้โหรถเยอะจัง นี่ครับเดก้า320นะฮะ คันนี้เฮ้ย36โอ้โห36เลยเหรอ คันข้างหลังจะเป็นฮีโน่ฮะ โอ้โห หล่อเลยฮะคันนี้ฮะ อึ อึอึอึนะฮะ โอ้โหสุดจัดจริงๆฮะคันนี้ ฮีโน่ FM 3M ฮะคันนี้ 3M หัวแต่งยังหล่อเลยเฮ้ยคันนี้ก็ใช่เหรอ โอ้โห360ฮะ นี่ก็เป็น FXZ 360เหมือนกันฮะคันนี้โอ้โหแต่งอย่างหล่อเลยอะ มาอีกคันแล้วฮะโอ้โห ไล่กันมาเลยฮะรอบนี้ สุดจัด เอาจอดก่อนแล้วพี่จอดก่อน โอ้362คันแล้วฮะ โอ้โห หล่อๆทั้งนั้นเลยฮะ อ่ะคันข้างหลังต่อหัวต่อท้ายมาด้วย โอ้ มีแต่คันหล่อๆฮะอึ๊บ เอาใครจะเลี้ยวก่อน ไปแล้วฮะ นี่ครับ ลูกผ่ามาด้วยฮะ เพื่อจะใส่น้ำหนักให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าความสูงเราไม่ห้ามเกิน3เมตร80นะฮะ อ่ะ มาอีกแล้วนะฮะ คันนี้จะเป็นล็อกกี้6ล้อล็อกกี้โอ้เราไปถ่ายคันนู้นดีกว่า โน่นครับมาแล้วฮีโน่ครับ โอ้โห น่าจะโดนบังแล้วฮะ เรียบร้อยโดนบังพี่หัวลากโดนบังโดยพี่หัวลากนะฮะ อ่ะ เมกา FM โอ้คันนี้ก็หล่อนะแต่ว่าไม่ได้ต่อหัวมา ต่อแค่ท้ายนะหัวไม่ได้ต่อ นะครับ โอ้36คันนี้ ไปแล้วฮะ นี่จะตีรถเปล่ากลับ ฮะรอชมคันต่อไปฮะ โอ้มาดูอีหลงคันนี้ฮะ ถึงจะแก่แต่ก็ยังมีไฟนะน้อง นี่ฮะ อีหลงอ้อยท่อน แต่งแบบบ้านๆนะครับแต่งตามงบเขาบอก อ่ะอันนี้มาแล้วฮะ ไปแล้ว มาดูคันนี้หน่อยฮะโอ้โห ไฟพร้อมกระจกพร้อมฮะคันนี้ MB Isuzu Deca 360ฮะ โอ้โห สุดจัดเลยฮะลำนี้ เกือบพลาดแล้วผม โอ้รอเลยฮะ เลี้ยวเลยฮะลูกพี่สุดยอดเลยฮะ โอ้สุดจัดสุดจัด ครับผมเดี๋ยวรอชมคันต่อไปฮะ